สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูกับน้องภูทองนะคะ วันนี้ก็มาดูน้องภูทองเล่นนะคะ เล่นทรายนะคะ นอนกิ้งไปกิ้งมาสบายใจนะคะ ดูจะกวนพ่อมากเลยนะคะ เวลาพ่อ ทำความสะอาดกกหลักก็ จะอยากช่วยค่ะ ดูขานะคะ ดู ขาก็อยาก ประมาณว่าจับอยากจับอยากช่วยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ ขี้อ้อนด้วยนะคะภูทอง
เฮ้ยเนาะ
<laughs> ขี้อ้อนมากๆเลยนะคะ เล่นทรายอย่างสบายใจเลยนะคะ ดูท่านั่งก็แบบประมาณว่าอู้เก๋ามากๆเลยดูนะคะ ชอบนะคะขี้อ้อน
ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่ทำความสะอาดเร็ว
ช่วยเร็วช่วยพ่อเร็ววะ โอ้ยบึ้ม <laughs> ที่นอนนุ่มๆก็ชอบใจเลยนะคะ
แน่ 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 นั่น
ขึ้นเร็ว
แน่
ขอฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้พี่บิ๊กทูกับน้องภูทองนะคะ
เสียงอะไรล่ะ
เอ้าเสียงอะไร
เสียงอะไร
<laughs>
เสียงอะไร
เสียงอะไรเมื่อกี้ ขี้เล่นขี้อ้อนนะคะ จะ จับขาพ่ออีกแล้วนะคะ
ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนไม่ไป เออ นั่น ฮะ บ่อย
นั่น
บ่อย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 
โอ้
วาย
<laughs> ชอบใจมีความสุขนะคะ โอ้ยกลับแล้วนะคะ <laughs> กลับแม่แม่แล้วนะคะ โอ้ท่านี้แม่งกระดกตูด <laughs> ดูนะคะ ขอฝากพลายบิ๊กทูน้องภูทองนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ นี่นะคะขี้อ่อนอยากเล่นนะคะ
ขุดอีกทำไม พ่อถมดีแล้วจะขุด
ขุดนะคะดูนะคะ
นั่น
เสร็จก็จะโยกนะคะสายโยกนะคะภูทอง มอมแมมใหญ่เลยนะคะ อู้ยิ่งพูดยิ่งทำนะคะดูนะคะ นั่น นั่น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  ก็ขอฝากคลิป เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวลูกควานจะเอาคลิปต่อๆไปมาให้คุณพ่อคุณแม่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ